ถ้าเพื่อนๆจะเล่นเมล็ดนะครับ ก็แนะนำให้เล่นพวกเมล็ดไฮบริดดีกว่าอย่างน้อยนะครับ ก็อย่างเช่นเราเห็นอย่างสายพันธุ์ไซล็อกอะไรอย่างเงี้ยคือไวลาวาบวกแบ็คคอโรอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ เกสรตัวผู้นะครับจะเป็นละอองช่วงเวลาไหนนะครับ ก็จากประสบการณ์นะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาเจอกันรอบดึกเลยเนาะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีน้องน้อยนะครับ นี่เลยนี่เลยน้องน้อยนะครับ ก็คือมาอยู่ช่วยเราด้วยอีอีนี่เลยนะมานั่งเป็นเพื่อนยามดึกนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเหมือนเดิม step เดิมเลยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook บ้านสวนวาสนาดีไว้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจกิ่งพันธุ์มะเดื่อฝรั่งนะครับ หรือว่าจะเป็นกิ่งพันธุ์ผลไม้หายากนะครับ ก็จะเป็นพวก ชมพู่น้ำดอกไม้อะไรประมาณนี้เนาะหรือพวกเซียนท้อนะฮะก็ลองดูนะครับสามารถ inbox สอบถามไปที่เพจบ้านสวนวาสนาดีด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีไม้ด่างไม้ประดับนะครับ ก็คืออาจจะไม่เยอะนักแต่ยังไงก็ขอรูปดูได้ แล้วก็สอบถามดูได้ว่านะครับที่บ้านสวนวาสนาดีเนี่ยก็คือมีไม้ด่างไม้ประดับอะไรบ้างนะครับ ราคาย่อมเยาราคาไม่แพงเรา ทำเองขายเองนะครับ อยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ชอบ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อเรานะครับ ก็คือเป็นช่อง TikTok นะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับ เทคนิคข่าวสารต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แล้วก็เทคนิคการปลูกต้นไม้นะครับ การแก้ไขปัญหาของต้นไม้นะฮะยังไงก็ฝากกดเป็นเพื่อนกดหัวใจให้ด้วยนะครับสำหรับ TikTok นะฮะมาช้าหน่อยแต่ก็มานะครับเพื่อนๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับจากพี่ชาคอนนะครับ พี่ชาคอนเนี่ยสอบถามมาว่านะครับ เกสรตัวผู้นะครับจะเป็นละอองช่วงเวลาไหนนะครับ ก็จากประสบการณ์นะครับที่ผมได้มีการผสมดอกโคโลคาเซียนะฮะด้วยตัวเขาเองเราก็ผสมโคโลคาเซียข้ามสายพันธุ์ไป ผสมกับบอนสีนะบอนสีลูกไม้ด่างนะครับนะจากการเก็บข้อมูลมาและการลงมือปฏิบัติเองนะครับส่วนต้นของผมผมจะบอกว่าที่ผมทำเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของโคโลคาเซียสายพันธุ์แนนซี่ที่ผมปลูกไว้นะฮะกรณีที่เขาออกดอกเนี่ยผมจะบอกว่าต้นของผมเนี่ยคือเกสรตัวผู้เขาจะบานก่อนตัวเมียนะครับก็คือผมได้ทำการเก็บดอกไว้ก่อนซึ่งเวลาช่วงที่ผมเก็บดอกสำหรับโคโลคาเซียนะผมจะมีช่วงเวลานะฮะหนึ่งดอกเนี่ยผมจะเป็นช่วงเวลาสี่ทุ่มแล้วก็อีกหนึ่งดอกเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับช่วงเวลาตีหนึ่งแล้วก็ผมก็เคยเห็นเพื่อนๆในกลุ่มนะบางคนเขาจะบอกว่าช่วงเวลาหกโมงถึงสองทุ่มช่วงนี้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆที่คุยผ่านข้อความกันนะครับเป็นของโคโลคาเซียไวลาวานะครับก็รู้สึกของพี่คนนั้นเนี่ยก็คือเขาจะบอกว่าเขาต้องมาเก็บตอนตีห้าตีสี่กว่าเกือบตีห้านะครับก็ ดูแล้วผมว่ามันขึ้นอยู่กับต้นมากกว่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของสายพันธุ์ด้วยนะครับในส่วนของดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียเนี่ยมันจะบานไม่พร้อมกันนะครับเพื่อนๆอย่างผมเนี่ยคือตัวผู้เนี่ยจะบานก่อนแล้วก็เป็นละอองก่อนผมก็จะเก็บตัวผู้เนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอามาผสมกับตัวเมียอีกทีนึงอันนี้คือสำหรับบอนโคโลคาเซียนะครับสำหรับเกสรของเขานะฮะว่าจะบานตอนไหนจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับต้นและช่วงเวลานะครับผมว่าไม่มี fix ตายตัวนะครับยกเว้นบอนสีบอนสีนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงหัวค่ำครับตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่มนะเท่าที่ผมเคยผสมก็จะเป็นช่วงสักทุ่มกว่าๆครับทุ่มกว่าๆสองทุ่มประมาณนี้ฮะเท่าที่ผมผสมนะ นี้มาดูคำถามข้อที่สองนะครับเกี่ยวกับบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับคำถามมาจากพี่ เมนโต้ป่ะเมนโต M C N E T O นะฮะผมอ่านไม่ออกนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษนะไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ พี่เขาสอบถามมาว่าบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับใช้เวลากี่เดือนในการออกหน่อนะครับ จากประสบการณ์ผมเองนะครับหนึ่งเลยก็คือให้แยกก่อนนะ ต้นเขียวจากแม่ด่างนะครับแล้วก็ ต้นด่างน้อยนะครับด่างน้อยแต่ด่างนะนะครับแล้วก็ต้นด่างจริงๆด่างน้อยแต่ด่างนะเนี่ยต้องบอกว่าด่างถึงแบบด่างไม่เยอะมากอะแต่ว่ามีด่างอะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะหนึ่งเริ่มจากต้นเขียวจากแม่ด่างก่อนนะครับเท่าที่ผม เพาะมาแล้วก็ มีต้นให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวดูตามรูปเลยแล้วกันต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยจะบอกว่าใช้เวลาสามเดือนครับเขาเริ่มมีไข่แล้วก็เริ่มแทงหน่อออกมานะอันนี้คือเป็นต้นเขียวนะครับสำหรับบอนหูช้างด่างเหลืองมาจากต้น แม่ มาจากต้นแม่ด่างของผมนั่นเองนะครับซึ่งผมก็มีต้นเดียวแหละนะจากที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับ ต้นด่างน้อยแต่ด่างนะนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับก็คือผมมี ต้นหนึ่งคือเขาด่างที่ติ่งหูสมมุติเดี๋ยวดูนะเนี่ยเขาจะเขาจะด่างติ่งหูโซนนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็ออกมาแต่ละใบเขาก็จะด่างอยู่แค่ติ่งหูต้นนี้แล้วก็มันจะมีอีกต้นหนึ่งที่ผมให้เพื่อนไปนะครับคือด่างแต่ด่างไม่เยอะ ก็เวลาแตกหน่อเนี่ย ใช้เวลาประมาณสี่เดือนครับ นะสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนนะต้นที่ผมให้ให้เพื่อนไปนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือต้นที่ผมเพาะเองนะครับต้นที่เพาะเองตอนนี้นะครับก็ผ่านมาระยะเวลาก็คือหกเดือนแล้วนะครับคือด่างเลยด่างจัดด่างสวยเลยนะครับก็คือหกเดือนแล้วยังอยู่ในกระถางหกนิ้วอยู่เลยนะครับเพราะว่าเพาะไข่แล้วด่างจัดเนี่ยโตช้ามากๆนะครับขนาดผมต้นแยกหน่อมาเนี่ยผมยังโตค่อนข้างช้าเลยแล้วก็ยังไม่แตกหน่อนะฮะก็ระยะเวลาก็จะประมาณนี้นะครับแต่ผมจะบอกว่าในกรณีที่เพื่อนๆอยากได้หน่อเขานะครับในกรณีหูช้างด่างเหลืองหรือเจ้าบอนกระดาษหรือโอกินะครับสามตัวนี้ไม่ต่างกันเลยก็คือสละใบครับพยายามเด็ดใบเขาออกนะครับถ้าเพื่อนๆเด็ดใบเขาออกเนี่ยบอกเลย บอกได้เลยว่าหนึ่งก้านก็คือหนึ่งตาหนึ่งตาก็คือหนึ่งต้นนะครับพยายามเด็ดใบเขาออกถ้าต้องการเน้นหน่อจริงๆอ่ะคงไว้ประมาณสามใบสี่ใบอยู่เท่านี้ครับมีใบเกินนี้เด็ดออกมีใบเกินนี้เด็ดออกแล้วก็เพื่อนๆก็เอาดินนะครับเอาดินโปะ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 ตาเขาไว้นะเพราะว่าถ้าตาเขามีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ ไม่แฉะไม่แฉะเกินไปไม่แห้งเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเป็นต้นแตกออกมานะครับแต่ถ้าปล่อยให้ตาเขาอยู่บนต้นนะครับแล้วก็ ต้นโตสูงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็คือเขาก็จะไม่แตกหน่อนะเพื่อนๆตาเขาก็บางตาเขาอาจจะแห้งไปเลยนะหรือว่าที่เราเรียกว่าตาบอดนั่นเองนะครับ พอเข้าใจกันแล้วเนาะ ทีนี้มาดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามนะครับมาจากพี่จิรวัฒน์นะครับพี่จิรวัฒน์นะครับถามมาว่า สัตว์ตัวเล็กๆสีขาวๆเยอะๆนะครับ ใช้อะไรกำจัดนะครับความหมายก็คือไอ้ตัวขาวๆเล็กๆเนี่ยจะบอกว่ามันอยู่ในกระถางใช่ไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในกระถางเยอะเนาะเพราะว่าในดินน่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อย เพราะว่าในดินน่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแต่ก็ถามว่าในดินเนี่ยมันจะไม่มีเลยไหมก็มันมีได้นะครับเพราะว่าถ้ามันขึ้นอยู่กับวัสดุคือพวกมะพร้าวสับเยอะวัตถุอินทรีย์เยอะพวกนี้ครับเขาก็จะไปอยู่ในดินแต่ว่าอยู่ในกระถางเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายมากกว่าเพราะว่าในดินเนี่ยมันเป็นสถานที่เปิดในกระถางมันเป็นสถานที่ปิดเพราะฉะนั้นเมื่อไอตัวเล็กๆเนี่ยมันอยู่ในกระถางปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้ไอตัวเล็กๆสีขาวๆเราจะเรียกว่า ไรดินนะครับมันคือไรดินก็คือจะเป็นตัวเล็กๆยิบๆเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเดี๋ยวผมหาไปหาภาพมาก่อนผมคิดว่าผมถ่ายไว้เหมือนกันนะฮะมันจะแบบยิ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 บเลยพวกเนี้ยนะฮะพวกเนี้ยคือจะบอกว่ามันเป็นตัวไรดินที่ไปดูดน้ำเลี้ยงจากรากนะครับถ้ามีจำนวนเยอะๆแล้วจะบอกว่ามันจะดูดน้ำเลี้ยงนะครับจนต้นซีดใบเหี่ยวเฉาแล้วก็ต้นตายไปเลยสองกรณีนี้ผมเคยเสียนะครับต้นบอนกระดาษด่างไปสองต้นนะครับ ที่อยู่ในตู้อบแล้วมันมีไอ้ตัวไรดินตัวเนี้ยนะครับไปอยู่ในแก้วอบ เอาง่ายๆว่ามาเห็นอีกทีคือเดสมอลเล่ไปแล้วพอคุยแก้วมานี่คือแบบออกมาเป็นหมื่นเป็นแสนตัวโคตรเยอะจะบอกให้แล้วมันก็สามารถทำให้ต้นตายได้นะครับ วิธีกำจัดนะครับวิธีกำจัด ก็ซื้อ สตาร์เกิล จี นะครับมาโรยนะครับถ้ามันมีน้อยจะบอกว่าถ้ามันมีน้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆโรย สตาร์เกิล จี แต่ถ้าคุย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 ดูแล้วเนี่ยถ้ามันมีเยอะเกินไป แนะนำให้เปลี่ยนวัสดุปลูกไปเลยครับจะโอเคมากกว่านะฮะ มาถึงข้อที่สี่ข้อที่สี่ก็เป็นคำถามจากพี่จิรวัตรเหมือนเดิมนะครับพี่พี่จิรวัตรถามว่า พี่เอากะลาครอบไว้ในกระถางทำไมนะครับอันนี้ พี่จิรวัตรน่าจะไปดูคลิปผมที่ตอนกลับไปอยู่ที่สวนใหญ่ที่บ้านสวนวาสนาดีจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็คือในกระถางอะผมจะปลูกมีกระถางยี่สิบกว่านิ้วอะนะก็คือ หรือว่าบางกระถางเนี่ยก็คือจะเป็นแบบยางรถยนต์นะครับเป็นยางรถยนต์เราใหญ่ๆเลยแล้วก็มีกะลา มีกะลาวางไว้วางไว้วางไว้นะครับตรงนั้นนะจะบอกว่า อ่ากะลาน่ะ นะครับที่เราวางไว้ในกระถางน่ะคือเรากันไก่ครับนะจะบอกว่าพี่จิรวัตรเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆนะฮะเป็นข้อดีของคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคือเป็นคนช่างสังเกตเนี่ยคือเราจะเก็บที่เก็บเล็กเก็บน้อยไปเนี่ยโอเคเลยนะฮะเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะฮะก็ถือว่าเป็นคนช่างสังเกตนะครับก็คือกะลาเอามากันไก่นั่นเองเพราะว่าไก่บ้านผมมันเยอะนะฮะข้อเขาเลี้ยงไว้เยอะแล้วตอนนี้เริ่มมีเยอะเริ่มมีกินแล้วไก่บ้านนะฮะก็เอาไปวางไว้แล้วก็กันไก่เข้ามาคุยนะครับก็ง่ายๆไม่มีอะไรเนาะนะ โอเคแล้วนะพี่จิรวัตรนะฮะพี่จิรวัตรแฟนพันธุ์แท้เลยผมมาเกือบทุกคลิปอะนะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณจริงๆครับ มาดูคำถามข้อที่ห้านะครับมาจากพี่คำมูล นะครับพี่คำมูลเนี่ยบอกว่าไม่ขอเสี่ยงเมล็ดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะครับ ก็แสดงว่าพี่คำมูลเนี่ยได้ไปดูคลิปไว้ลาวาเพาะเมล็ดผมมาแล้วนะครับซึ่งผมทำคลิปบอกไปว่า ถ้าเป็นไว้ลาวาเพาะเมล็ดเนี่ยซื้อมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนต้นแม่ไว้ลาวาที่มันมีกระดูกสีขาวนะครับมันอาจจะเป็นสีเขียวนะอะไรประมาณนี้อ่ะก็จะประมาณนั้นครับเราก็จะบอกว่า ของผมเนี่ยที่เอามาทั้งสองต้น ไม่ว่าจะเป็นต้นเขียวใบเขียวนะครับหรือ ก้านแดงใบเขียว ทุกวันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะครับครบหนึ่งปีแล้วก็สรุปยังไม่มีกระดูกออกมาเลยแต่ว่ามันจะมีไอ้ตัวเขียวสีเขียวมันจะมีแค่เงาเงาอ่ะคือคือใบก่อนหน้ามันเหมือนแบบ เห็นเสื้อน้องนอนไหมเสื้อน้องนอนเนี่ยมันจะมีขาวๆเป็นกระดูกสีขาวอยู่ใช่ไหมฮะก็คือมันแค่เป็นเงาเงาสีขาวแต่ว่ามันออกมันไม่ออกแบบชัดๆนะมันไม่ออกชัดเหมือนเหมือนไว้ลาวาปกติเลยนะฮะก็ได้เท่านั้นระยะเวลาหนึ่งปีเราก็เอาไปปลูกสวนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่า มันก็ยังไม่ไม่ไม่มีอะไรขึ้นมาแต่ว่าที่ผมที่ปลูกไว้เนี่ยผมเคลียร์เคลียร์ไปเยอะแล้วก็เหลือไว้ต้นสองต้นนะครับเพื่อลองเช็คดูว่ามันจะออก กระดูกสีขาวมาหรือเปล่านะครับก็ลองคิดดูนะฮะว่าใครจะซื้อก็ลองเสี่ยงเอาเองถ้ายังอยากจะซื้อแต่ถ้าณตอนนี้ผมจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะเล่นเมล็ดนะครับก็แนะนำให้เล่นพวกเมล็ดไฮบริดดีกว่าอย่างน้อยนะครับก็อย่างเช่นเราเห็นอย่างสายพันธุ์ไซล็อกอะไรอย่างเงี้ยคือไวลาวาบวกแบ็คคอโรอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ต่างๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้สวนใหญ่ต่างๆเนี่ยเขาก็มี มีการ breed สายพันธุ์นะครับจับตัวนู้นตัวนี้มาผสมกันแบบเยอะแยะออกมามากมายที่จะรู้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสายพันธุ์แล้วมั้งตอนนี้นะที่เฉพาะที่ breed มาจากในไทยทีนี้มันก็มาดูกันอีกทีนึงว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาทำได้กี่ gen กี่ gen นะฮะคือ breed ออกมาตัวหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะตัวหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือ เขาจะทำกี่ gen แต่ถ้าเป็น step ของต่างประเทศเขาแล้วนะฮะคือสมมุติว่าเอาแม่แม่หนึ่งสมมุติผมเอาโคโลคาเซีย ฟาโลใช่ไหมฮะไป breed กับไวลาวาแล้วออกเป็นลูกเข้ามานะก็เป็นร้อยร้อยมันมันเป็นมันพันเม็ดอะไรเงี้ยแล้วก็มีต้นหนึ่งแบบเด่นสง่ามาแปลกหูแปลกตาอะไรเงี้ยก็ได้มาต้นหนึ่งพอได้มาต้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็เอาไปปลูกพอเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ยมันก็ทำเป็นรุ่น gen ก็คือทำเป็นรุ่นเป็น generation นะครับก็คือถ้าเป็น step ต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องห้า gen ห้า gen แล้วมันยังเหมือนยังเหมือนต้นแม่อยู่ก็แสดงว่าสมบูรณ์แต่เดี๋ยวนี้ก็คือของของไทยเนี่ยก็คือ gen แรกเขาก็เอามาขายกันแล้วเพราะฉะนั้นมันก็มันอาจจะไม่เป็นมาตรฐานแต่ถามว่าบางตัวมันก็สวยอะนะมันก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเนี่ยว่าว่าชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่าณตอนนี้ถ้าเล่นมันเล็กถ้าเป็นผมผมก็จะเล่นพวกไฮบริดดีกว่าเพราะว่าหน้าตานี่มีแบบดูดีหลายๆสายพันธุ์กันเลยทีเดียวนะสำหรับคำถามวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เริ่มปลูกหรือว่าอยากจะเริ่มปลูกแล้วเพราะว่าไม้ด่างไม้ประดับนะปัจจุบันคือราคามันถูกลงเยอะมากแล้วนะครับก็หันมาปลูกแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลกันนะฮะอย่างน้อยก็หวังว่าข้อมูลนี้จะพอเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนานีและน้องน้อนนะครับที่มาช่วยงานวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับ รบกวนนะครับ แอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ